แชร์ผิดด้าน วันนี้นะคะมีพัสดุมาจากน้องพลอยอีกแล้วนะคะ น้องเขาส่งของมาให้พี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาดูข้างในนะคะ น้องเขาส่งอะไรนี่ได้อีกแล้วนะคะ เป็นกระดาษโน้ตตีนเอง น่ารักกุ๊กกริกโน้ตนะคะ เขียนไว้ว่าพลอยนะคะ love พี่เกด24 59ปลลายมือไม่สวยนะคะ Happy Birthday นะพี่เกดอ๋อส่งของมาให้ในวันเกิดนะคะ ไม่รู้ของจะถึงทันไหม ขอให้มีความสุขขายของให้ได้เงินเยอะๆ เป็นพี่ในไส้ที่ดีแบบนี้นะ ก็วันนี้วันที่พี่อัดคลิปนะคะ 24 มิถุนายนนะคะ เป็นวันเกิดของพี่เองนะคะ น้องเขาก็ส่งมาทันด้วยอ่ะเอ่ยดูนี่ก่อนนะคะอู้พวงกุญแจสติชนะคะ เป็น 12 ราศีด้วยอ่ะใช่ปะนี่เป็นพวงกุญแจ 12 ราศีนะคะ ของสติชแต่อันนี้เป็นราศีสิงห์ว่าน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ น่ารักอะเป็นน้องสติชหลับตาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปห้อยพวงกุญแจรถเลยนะคะ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ โอ้โห อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เป็นสกุชชี่ของคิตตี้นะคะ พี่เคยเห็นอยู่นะใน IG นะคะ เขาขายกันแพงนะ 700 บาทนะคะ นี่เป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นรูปเด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนใส่หมวกคิตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็กำลังทานเหมือนจะกำลังจะทานขนมหวานกันนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นนุ่มๆอย่างนี้ เป็น มันแลนะคะเนี่ย ก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพัสดุน้องพลอยที่ส่งมาให้พี่ในวันเกิดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่เอามาเล่นกับอันนี้เลยนี่ อันที่น้องพลอยเคยส่งมาให้นะคะ เป็นน้องคิตตี้อยู่ด้วยกันนะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊ก ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีพัสดุเข้ามานะคะ จากน้องปริดาอ่อนสอนง่ายนะคะ เขียนมาตรงนี้ว่าอัดคลิปลง YouTube ด้วยนะคะ โอ้ เป็นสไลม์นะคะ นี่สไลม์มรกตน้องเขียนเอาไว้ด้วยนะคะ ลายมือน่ารัก อันนี้นะคะเป็น ตำหนิอาจจะเยอะอาจเยอะนะ น้องเขียนว่าตำหนิคาปิบาร่านะคะสกุชชี่คาปิบาร่า นี่ น่ารัก อันนี้เป็นถุงมาเลยนะคะ เหมือนที่มาร์กหน้า ถ้าเหลวใส่โฟคิเลอร์ได้ค่ะโฟคิเลอร์คืออะไรวะ มีคำว่าโฟคิเลอร์มันคืออะไร มันเป็นส่วนผสมของสไลม์เหรอ สไลม์ช็อกโกแลต นี่สีช็อกโกแลต น่ากิน อันนี้เป็นใบเตยได้ไหมอ่ะ โอ้นี่เป็นโพนี่น่าจะใช่นะคะ เป็นน้องโพนี่สีชมพู มาอ่านโน้ตของน้องเขาดูนะคะ นี่เป็นโน้ตมาอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ถุงกันเปียกมาด้วยนะคะทำเองออกมาน่ารักมากเลยนะคะนี่ สวัสดีค่ะพี่เกดหนูชื่ออิมนะคะ วันนี้หนูส่งของให้พี่เกดนะคะ คือสกุชชี่และสไลม์ให้พี่เกดนะคะ หนูขอให้พี่เกดชอบของที่ส่งของ ให้พี่เกดนะ หนูไม่รู้ว่าหนูสีเหลืองเหรอพี่ดูแป๊บหนึ่งนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะส่ง คือหนูไม่รู้จะส่งคืออะไรดีนะแต่หนูก็ส่งของให้พี่เกดด้วยความเต็มใจนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หนู ขอฝากช่อง Channel หนูหน่อยนะ am love squishy นะคะ หนูขอให้พี่เกดชอบของที่ส่งให้นะ อ่ะนี้น้องเขาเขียนโน้ตมานะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ เป็น Channel am love squishy นะคะ นี่ลายมือน่ารักมากเลย นี่น้องเขาน่าจะทำเองนะ ใช่เปล่า น่าจะทำเองแหละ สีเขียว <laughs> ได้เล่นสไลม์บ่อยนะคะ น้องๆส่งสไลม์มาบ่อย น้องอีกคนนึงก็ส่งสไลม์มาเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้อัดลงนะเขาบอกว่า อย่าเพิ่งอัดลงนะคะ เดี๋ยวถ้าสูตรคงที่แล้วจะให้มาโปรโมทให้พี่ก็โอเคนะคะ นี่สไลม์อันนี้ไม่ติดมือด้วยนะคะ นี้มรกตนะคะ สวยอะ่ะ ดูสีมรกตนี่มันจะออกมุกๆนิดนึงป่ะ เดี๋ยวพี่จะลองเอาใกล้ๆ นี่มันจะออกแบบเห็นไหมมันจะออกมุกๆสวยมากเลยน้องเขาตั้งใจทำ เก่งอะพี่ยังไม่ทำเล่นเลยพี่ไม่เคยทำเล่นเลยนะคะ ยังไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละช่วงนี้งานเยอะนะคะ เก็บก่อนเอามรกตมรกตเยอะ จิ้ม เนื้อเหมือนไอตัวมรกตนะคะ พี่ชอบอะ่ะ มันน่ารักอะ่ะ นี่สีมันเหมือนช็อกโกแลตจริงๆโอ๊ยดึงออกไอ้ นี่ <laughs> เหมือนไอ้นี่เลยอะช็อกโกแลตลาวา ไม่รู้สูตรน้องเขาแบบใส่อะไรอาจจะใส่ความรักอะไรอย่างงี้ยืด จะ เหมือนกับมีอะไรอะเห็นป่ะนี่พี่ทำให้ดู ตรงนี้มันเหมือนมันมีglitter นะคะ เป็น glitter สีแดงใช่ป่ะใส่มาด้วยป่ะนี่น่าจะใช่นะคะ เป็น glitter สีแดงนะคะ เอาไปเล่นบนรถด้วยดีไหมน่าสนุกเลยนะเกอร์เลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตน้องก็เขียนว่าถ้าเหลวเนี่ยให้ใส่เฟอร์คิลเลอร์ใช่ป่ะอ่านว่าเฟอร์คิลเลอร์ป่ะพี่อ่านถูกป่ะเฟอร์คิเลอิ คืออ๋อ ให้ใส่โฟมคิเล อันนี้มันจะแบบมันจะติดติดนิดนึง เอาไปมาร์กหน้าได้ไหมไม่น่าได้นะ อันนี้ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาดเลยอะนี่เป็นสกุชชี่รองเท้าคาปิบาร่าจิ๋วนะคะ ฝาก channel ไว้ด้วยนะคะ am love squishy นะคะ ไปติดตามไปกดตามกันได้นะคะ เวลาน้องเขาทำสกุชชี่ทำสไลม์อะไรจะได้รู้เนาะว่าเขาทำไงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สนุกมากๆนะคะ แล้วก็มันน่ากินมากด้วยนะคะ มรกตใบเตยกับช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สกุชชี่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จิ๊ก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 